ไหน
ระโนดสงขลาครับผม
สงขลา
ธนาคารกรุงไทยที่สำนักงานใหญ่ครับ
ป่าตอง
ธนาคารกรุงไทยที่ในเมืองครับ
นะ
ร้านนิกกี้เฮนเดอร์บาร์จากป่าตองครับ
เนี่ยชาวพุทธของเรา มนุษย์โลกชาวพุทธ อิสลาม
เชิญเลยถ่ายรูปถ่ายไปเลย
คริสเตียน
ไปยืนถ่ายรูปยืนยืนมาเลยยืนมาเลย
เอ้ย
อันเท่ากับเล็ก
เดี๋ยวมีแฟลชไหมมีแฟลชหรือเปล่าปิดแฟลชหรือยัง
ยืนถ่ายเลยเอา
จะมาเจอกันก็
ปิดแฟลชแป๊บนึง
รู้จักกันก็ไป เป็นหมู่เป็นพวกเป็น อันหนึ่งอันเดียวกันไปทำบุญ ทำทาน ไปพบกันที่ วัดว่าพุทธศาสนา ก็ต่างคนก็ต่าง จิตต่างคนก็ต่างใจ ต่างคนก็ต่างอธิษฐาน อยาก อันนั้นอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากเป็นโน้นอยากเป็นนี่ อยากเป็น อะไรต่ออะไรต่อมีอะไรแล้วแต่ จิตใจจะนำไป ของท่านพวกนั้นจะนำไป ก็ หากว่า จิตใจนั้น สงบจิตใจนั้นเยือกเย็น จิตใจนั้น ว่างขวางแล้วก็จิตใจนั้นมีเมตตา แล้วก็มีกรุณามุทิตา ผลสุดท้ายก็อุเบกขา ก็ จะสำเร็จมากสำเร็จผล ที่ได้ตั้งใจไว้ ถ้าหากว่าจิตใจนั้น ยังลุ่นเล่ยังนั้นอยู่ก็ ไม่ได้ผล เท่าไรนัก ได้อยู่บ้างแต่ไม่ สมความปรารถนา ตั้งจิตอธิษฐานไว้ อันนี้ก็เหมือนกันพวกท่านทั้งหลาย ที่ได้มา นมัสการอาตมา ผู้สละภาพ ไปไหนไม่ไหนมาได้ ก็ เหมือนกัน มาต่างท่านต่างก็ จะอธิษฐานจิตไม่เหมือนกัน ที่จิตเดียวใจเดียวกันก็คือ อ ขอ อานุภาพ จากพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ ข้าพเจ้า สำเร็จมรรคสำเร็จผลสำเร็จความปรารถนา ที่ได้ คิดไว้ อันนี้ก็จะจะจะเหมือนกันหมดเลย แต่ในด้าน สงบสติอารมณ์ สัพพสัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะ ไปครึ่งๆกลางๆก็เปลี่ยนแปลงไปจิตหนึ่งใจหนึ่งไปก็ได้ที่สวนเข้ามา อันนี้ก็ มันก็ช่วยไม่ได้ เจ้าของทำเอาเอง เจ้าของ คิดเอาเองปรารถนาเอาเองอธิษฐานเอาเอง แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไป เองอย่างนี้ ถ้า สิ่งกันอื่นจะช่วยไม่ได้จะช่วย ประคับประคองให้ ถึงวาระถึง ขั้นท่า ที่ ปรารถนาที่อธิษฐานจิต ก็ไม่ได้เต็มมรรคเต็มผลอะไรนัก อาตมาขอขอบพระคุณที่พวก ท่านทั้งหลายที่ได้มา เยี่ยมและมานมัสการอาตมา อาตมานั้นไม่มีอะไร นอกจากชีวิตและร่างกายเลือดเนื้อ ของ ที่มีอยู่ที่ อุปัตวเหตุอุป ที่จุติลง มาหรือจุติมาจากไหน มาเกิด เป็นมนุษย์ออกมา ได้ อายุอานามก็ปาเข้าไปร้อยกว่า ก็ยัง ค้นคว้าเจ้าของยังไม่พบ ว่ามาจากไหนมาจากอะไร อะไรพามา อะไรนำมาอุบัติ อุปัตวเหตุเกิดขึ้น มาอุบัติเกิดขึ้นในมนุษย์โลก แล้วก็มาจากไหน สวงสวรรค์หรือมาจาก พระกระภูมิอะไรต่ออะไร ก็ยังค้นหายังไม่เจอ ที่เจ้าของมา มนุษย์โลกเรานะถ้าว่ารู้จักที่มา รู้จักที่ไปแล้วก็ ก้าวไปไกลนัก พวกท่านทั้งหลายที่มานี้ก็ หวังว่า อยากจะมาขอพร ขอ ศีลขอพร ขอความอยู่ สุขกายสบายใจ ปรารถนาเขา ขอปรารถนาสิ่งใดก็ ขอให้สำเร็จมรรคสำเร็จผล ทุกคน ทุกท่านก็จะปรารถนาอธิษฐานอย่างนี้ที่ได้ ตั้งจิตตั้งใจมานมัสการ อาตมา แต่อยากได้อย่างอื่น ก็หมายความว่าพวกท่านก็จะรู้ว่า พระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลาย ไม่ได้สะสม กิเลสไม่ได้สะสม สมบัติข้าวของสิ่งของต่างๆ เป็นเงินทองทรัพย์สมบัติ ไม่ได้สะสมได้มาก็ สร้างไป สร้างวัด ได้มามากก็สร้างวัดขึ้น ได้มาน้อยก็สร้าง บุญทำบุญ ตั้งแต่ ผ้าป่ากฐิน และสังฆทานไทยทาน อะไรก็ไม่แลเยอะแยะ ที่ทำไปมัน อันนี้เป็นได้มาน้อยนะ ถ้าได้มามากๆก็ ไม่มามากๆก็ สร้างวัดขึ้น ให้เป็นวัดเป็นวาขึ้นมา ให้พุทธบริษัท ทั้งหลายที่เป็นสาวกะขององค์พระตถาคต สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เข้าไปนมัสการไปสักการะบูชาไปปรารถนาหรืออธิษฐานจิต อยากได้ได้โน่นอยากได้นี่ไป จะเอาอะไรก็แล้วแต่นะ พวกท่านปรารถนา อธิษฐานจิตไว้แล้ว ที่มาพบอาตมา อยากจะขอพรอาตมาก็ขออวยพรด้วยใจให้พวกท่านทั้งหลาย ประสบสุขผลสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ปรารถนาที่ตั้งคิดอธิษฐานไว้ ขอให้สำเร็จดังความมาความปรารถนา ทุกๆคนเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ